น้ำกัน
ครับ ตอนนี้กำลังทำการปลูกผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งแก้วเนาะ กำลังเตรียมใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เฮ็ดแบบนี้เนาะ ก็เอาขุยมะพร้าวโรยใส่กระบะ แล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มนะครับ นี่ครับ ก็โรยแบบนี้เลยนะครับ ปลูกผักบุ้งนะ อันนี้คือการปลูกผักบุ้ง อันนี้เป็นผักบุ้งแก้วแม่นบ่
บุ้งแก้ว
ครับ อันนี้ปลูกผักบุ้งแก้วนะครับ อันนี้ผมสิเพาะแล้วก็ไปเพาะ พอมันงอกต้นยาวแล้วก็สิไปปลูกอยู่ไฮ่นานะครับ ให้มันแบบเป็นแพร่ขยายออกไปนะครับ อันนี้คือว่าผ่านการบ่มมาแล้วเนาะนี่เนาะ การบ่มเดี๋ยวผมสิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับว่าบ่มแบบใด แต่รอบนี้คือ อันนี้ปลูก คือการปลูกแล้วนะครับ ขั้นตอนการปลูกแล้ว ก็โรยไปเรื่อยครับ โรยให้มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ ก็บ่ให้มันหนาปานใด บ่ให้มันบางปานใดนะ ประมาณนี้ครับ ก็โรยจนแล้วครับ อันนี้คือเรียบร้อยครับ หนึ่งถาดเสร็จแล้วครับ ครับ พอโรยแล้วก็ให้เอาขุยมะพร้าวนะครับ โรยกลบหน้ามันนะ โรยกลบหน้าให้มัน คือว่าแบบให้มันปิดมันไว้อะครับ ประมาณนี้ครับ โรยกลบหน้ามัน ให้มันปิดทุกเม็ดนะครับ เพราะว่าให้มันดันฮากดันใบออกมานะ พอมีหยังทับมัน มันก็สิมีปฏิกิริยาคือแบบ มันก็สิพยายามดีดโตมันออกมา ดันฮากดันยอดออกมาครับ ประมาณนี้ครับ ก็โรยไปให้มันเต็มนะครับ โรยให้มันทั่วนะครับเนาะผม ครับ พอโรยแล้วก็รดน้ำอีกรอบนึงนะครับ ให้มันชุ่มนะครับ ก็คือว่าให้มันชุ่มไปเลย ก็ซุมที่มันไหลออกก็บ่เป็นหยังครับ ปล่อยมัน เพราะว่ามันก็จะอยู่ในนี่แหละครับ ก็สิ้นสุดครับ ขั้นตอนการปลูกนะครับเนาะ ทีนี้ก็รอจนกว่ามันงอกนะครับ ก็เอาไปไว้ในฮ่ม หรือว่าเอาไปไว้ที่มัน
ว่าอันนี้เป็นของปลูก เขาปลูกแบบไฮโดรได้นี่ใส่เข้าไป
ครับ หลังจากที่เฮ็ดได้แล้วนะ ก็คือเอาไปเสียบใส่กล่องโฟมเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมปลูก ถาดนี่ปลูกแบบไฮโดรนะครับ ถาดนี่ปลูกแบบเสียบไปปลูกไฮ่นานะครับเนาะ ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็ขั้นตอนการปลูกนะครับ ขั้นตอนปลูกผักบุ้ง ผักบุ้งแก้วนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม